สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่แนนที่ช่อง พริตตี้แฮร์ บิวตี้&ซาลอน เหมือนเดิมค่ะ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องผมนะคะ และเคสนี้ที่พี่แนนจะนำมาให้ดูเนี่ย
ค่ะท่านนี้ตามมาจากช่อง YouTube ค่ะ
เขาก็ประสบปัญหาก็คือ ลูกค้าท่านนี้เขาไปดัดจากร้านอื่นมา ปัญหาที่พบของเขาก็คือลอนนั้นเล็กจนเกินไป และลูกค้าก็เซ็ตไม่ได้ด้วย เขาก็นำผมเนี่ยมาปรึกษาพี่แนนว่าควรทำอย่างไรดี ควรดัดใหม่ไหม แต่พี่แนนก็แนะนำแล้วก็พี่แนนก็เช็คผมแล้วนะคะ ถึงจะลอนเล็กแต่เราก็มีวิธีแก้ด้วยการเซตค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเซตแล้วให้เป็นวอลลุ่มลอนใหญ่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้เราควรที่จะใช้เป็นลมร้อนกลางๆหรือลมเย็นได้จะดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ลมเย็นเนี่ยก็จะใช้เวลานิดนึง แต่สิ่งที่ได้ก็คือลอนเขาจะเงาแล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ เป่าจนกว่าผมจะหมาดหมาดนี่เกือบแห้งเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาจัดทรงอีกทีนึงที่หลังค่ะ
พอเราเป่า
หวีได้ตามปกติไม่เป็นไร ผมดัดหวีได้ คือจัดทรงให้เรียบร้อย เนี่ยรอยแสก ได้ไหม
คือจะถามว่าแบบเช้าสุดนะกี่โมง มาส่งมา
กลาง
10 โมง
ได้ไหม
กูก็ชิวๆ
อ๋อของเราไม่ไปหรอกเขาไปถอน เขาปล่อยให้เขาไปเอง เออไม่ผมอะของเราเอง ที่เริ่มด้านข้างนี้ก่อนนะ เอาเลย นี่ จับผีมาปุ๊บ แล้วก็ เห็นช่วงปลาย จับแบบนี้นะ แล้วก็เป่าย้อนไปเลย ใช่เป่าให้แบบให้เป็นรูปตัวสี่เหลี่ยม เป่าแบบไม่ต้องกลัวคลายนะ จับหลวมๆ
อ๋อจับเหมือนแบบไอ้นั่น
เห็นไหม จับอย่างนี้ก็ได้ ยืดมาแล้วก็จับแบบนี้ เห็นไหมจับให้มันหลวมๆเข้า เห็นไหม
อ๋อหนูอาจจะไปม้วนมันเกินไป
นี่ จับให้หลวมๆ คือไม่ต้องไปม้วนถ้าเกิดม้วนยิ่งม้วนยิ่งรอนเล็ก เนี่ยได้แล้ว
ได้เลยอ่ะ
ได้ไหม ใช่ไหมดีกว่าเราทำเองยังไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมรอมันคลายแล้วแล้วคราวนี้เราก็จะได้แบบเป็นวอลลุ่ม
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
มันไม่รีบไง
ใช่แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นรอยๆนิดนึงเราก็ใช้ไดร์ นั่นนิดนึง ทำเองเราก็ใช้แบบเนี้ย แล้วก็นั่นมาให้มันเป็น layer ไม่ก็แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย แค่นี้ก็ได้แล้วใช่ไหม
อืมใช่
เห็นไหม ลอนคลายขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทำได้แล้วมั้ง
เข้าใจละคือหนูไปม้วนมันเอง
เพราะ มันไม่ต้องม้วนไม่ต้องม้วนแบบนี้นะ
อืม
เห็นไหมได้ละ ลอนก็จะเป็น volume มากขึ้นเห็นไหม ด้านหน้าเป็น
ใช่
volume มากขึ้นสวย อันนี้ก็เหมือนกันด้านหลังอันนี้เดี๋ยวพี่แนนถ่ายด้านหลังให้เนาะแล้วก็ไปดูเอา โอเค
แต่รู้สึกผมลดมากเลยแบบมากเลย
อะไรนะคะ
ผมมันนิ่มมากเลย
ใช่อบไอ้น้ำไปผมนิ่ม แต่ว่าผมดัดอบไอ้น้ำไม่ได้อบได้นะ
อ๋อแต่ว่า อะไร ถ้าหนูอยากให้ตรงเนี้ยมัน
อ่ะลองจับดูลองจับดู
ถ้าหนูอยากให้ตรงเนี้ยเป็น layer เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าจะให้เป็น layer เงี้ยหนูก็ใช้หวี
ใช่ใช่
อันนั้นทำตรงนี้ถูกไหมคะให้มันซ้อน
ใช่ใช่ค่ะ
layer
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นชั้นใช่ไหมแต่สิ่งที่เราคือเรายืดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยว layer ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่แนนสอนโอเคนะ
อ๋อหนูเข้าใจละ ตามทำอะหนูลงแล้วนี่ได้จ้ะ
เพราะ เออเออเออเข้าใจมากขึ้นใช่ไหม อ่า เนี่ยในคลิปก็แบบไอ้นี้นะ ดูมันเป็นลอนมากขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ได้ชมนะคะ ที่เจอปัญหาดัดมาแล้วลอนเล็กจนเกินไป แล้วก็เซตไม่ได้ รับรองค่ะ ดูคลิปนี้ทำได้แน่นอน
เป็นยังไงคะดีขึ้นไหม ดีขึ้นเลยใช่ไหม
สวยเลยค่ะ
สวยเลย
สวยเลย
จากที่แบบว่ารู้สึกว่าลอนมันหยิกไปใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค นั่นแหละทำอย่างที่พี่แนนบอกรับรองได้ดูง่ายขึ้นเยอะ ชีวิตจะอยู่ง่ายมากขึ้น <laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ